ตำอยู่หมองใดล่ะ
มาเด้อขวัญเอ้ย
มันตำอยู่ใส่ตองหมองใดให้เอิ้นขึ้นมา
เอิ้นอยู่สายตองบริเวณไหน ไปเกิดอุบัติเหตุอยู่ไสมาเอิ้นขวัญเด้อค่ะ พี่น้องคอย
อยู่เนี่ยอยู่จริงเด้
เออ
วันนี้ละ
วันนี้วันนี้
พี่น้องขอโคมาพบกันแล้วเอิ้นขวัญหลานขึ้นมา
ค่ะ
ข่อยน้ำเดียวข่อยก็ไปน้ำมันเด็ด
เออ มาติลามาเข้ามา
มากันล่ะ
เสากับมา
มานั่งเพีย
นั่งเพียผู้ใหญ่ผูกให้นั่นจังนั้น
อืม
เออ
ผูกแขน
ใหญ่ผูกก่อน
ค่ะ
แล้วบาดเจ็บมือเลยบอกก่อนเลย
เอามาแม่ตองเบาเล่นเขาเบาอีหลี
มาแม่
บ่แม่นว่าเล่นเด้ลามาผูกตะก้อนนี่มาควรผูกให้
มาให้ยาย
ต่อไปกะ
อยู่ดีไม่แห้ง
แล้ว
ให้พรแห้งๆแน่ยาย
ใส่กระเป๋าก็ยังไหวเอา
ได้ถูกแล้ว
ไปผูกไม่ยาย
จ้าให้อยู่ดีมีแห้ง เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขวัญอยู่หมองไป
ทำงานอยู่หมอง
เออ
ขึ้นมาอยู่น้ำล่างน้ำกายเจ้าของนี่ล่ะแม่ปลาล่ำมาผูกเอาแม่ปลาล่ำผูกก่อน
เราผูกไปน่ะ
หาอยู่หา
เตามาเตามานั่งนี่
เขาเกี่ยวไอ้
ให้โชคให้หมาน
ไม่แล้ว
นี่ผู้บอกน้ำเลย
ไปให้ยายผูกก้อนไม่ลูกไปทางข้างคนเออ
ลูกนี่เตาเลยผู้หน่อย
ต้องมานั่งด้านนี้ก็ได้
มาอยู่หลัง วันนี้ใส่ไก่ไม้เนี่ยอยู่ที่มือนี่วันนี้ ไม่แห้งนะ
ต่อไปเลย
หาเงินหาทองสู้ๆกันมาให้ไม่ได้อาศัย
มาเด้อขวัญเอ้ย
แก้วก็เอาใส่สอยพระข้อไว้
เอาได้ยังก็ได้
เขาเฮ็ดงานบ่ได้ก็เอาใส่นี่
แม่น้ำน้ำน้องเนี่ยล่ะ
อืม
หาทองก็ให้ลำบากด้วยแต่พ่อผู้มันผู้หักก็ให้
เฮ้ยสิได้ผูกแขนเฮ้ยสิได้ผูกแขนซะทำนี่แม่นบ่
ได้อาศัย
เออ
ยาจะหางูมาดาตู
เออ
ผู้ดีผู้งาม
ยายลำยายลำจะซ้อนนั่นกล้องนั่นพี่เอเตอร์เด้อยายล
เพราะงั้นให้ผูกไปล่ะ
ำผูกแล้วพยาธาตุผูกแล้ว
มันมีอยู่สิเขามาดามีอยู่ป่ะ
แรงใส่กับว่าใส่กับควัน
รอน้ำเนี่ยนะต้อง
วันไปใส่กันขึ้นมาได้บัดเนี่ย
ใส่ละถ้าได้ผูกไว้มาเช้า
ตูกให้มาได้บัดเนี่ย
บ่ทันได้นะบ่ทันได้ผูกเลย
เตา มาพี่
หาได้กัน
เอามาพี่
ยายเขามาผูกยายล่ำกับท่านได้ผูก
เอาตัวนั้นมากลางขึ้นที่ละเจ็ด ครับลูกกระมังน่ะ โน่นโน่นหลังปลากากันน่ะ
ควันให้ลูกให้หลาน
เหี้ยงยังเหลี่ยม
เอาคือเราสองอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย ให้กว่านี้ให้กว่านี้
ผูกข้องนั่นว่าให้มาให้ลูกมา อยากได้ร้านไผ่เนาะ
แล้วบอกว่าเอาที่พวกที่มาดาได้เลย
ออกซอยน้ำเด้อ
ซอยน้ำ
ไปพอนไปแล้วเนาะจะได้ไม่ต้องออกซอย
ออกซอยเยอะออกซอยเยอะ
เอาจุกกะทิออกใส่ผู้ละสิบสลึงตัว ได้ร้านไผ่มันเขากันบ่มาอย่างนี้นะ
เจ็บผูกน้ำแน่มาผูกผูกผูก มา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 ผู้ใดบ่ทันได้ผูก
ป่วยเกี้ยน้ำเลยเออ
เออโอ้นึกว่าสิผูกอ้ายเนี่ยขอฝ่าย อันนี้ซ่อมผูกเนาะครูเจี๊ยบซ่อมผูก ค่ะ ค่ะคลิปนี้กับผ้ามาผูกแขนน้องซ้ายเนาะค่ะน้องซ้ายเพิ่น มีอุบัติเหตุนิดหน้อยเนาะค่ะก็เลยมาเอิ้นขวัญผูกแขน เอิ้นขวัญมาสู่กายสู่คิงให้เป็นสิริมงคลให้อยู่ดีมีแรงค่ะพบกันในคลิปหน้านะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ